วัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับตัวลำโพงนะครับ All in One LT หนึ่งสองศูนย์หก นะครับรุ่นนี้นะครับก็กำลังขายดีใน Lazada นะครับทางผมเองก็เลย จะมาลองดูสักตัวหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเห็น บอกว่าเป็นลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วนะครับเบสดีนะครับแล้วก็รีวิวก็ค่อนข้างดีนะครับผมก็เลยอลองซื้อมาดูนะครับ อ่าครับอันนี้ Lazada เพิ่งมาส่งนะครับก็มาลองดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือแกะกล่องใหม่ๆเลยนะครับมาแกะกล่องพร้อมกันเลยว่าสินค้าจะเป็นยังไงนะครับผม ลองดูนะครับครับหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับสิ่งที่จะได้รับนะครับนั่นก็คือตัว ลำโพงนะครับที่เป็น All in One ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ จะได้ในส่วนของรีโมทนะครับรีโมทนะครับ นะฮะแล้วก็มีคู่มือนะครับมีคู่มือแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จไฟนะครับผมแล้วก็จะได้นี่ครับไมโครโฟนสองตัวนะครับนี่ครับ สองตัวนะครับผม ก็มาดูนะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานของมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับปุ่ม power อยู่ สอง อันนะครับ power อันบนเนี่ยจะเป็นปุ่ม power ที่ใช้สำหรับเปิดตัวลำโพงนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยนะครับด้านล่างก็จะเป็นสำหรับเปิดปิดไฟ LED นะครับก็คือไฟตัวนี้นะครับ นะครับถ้าเราเปิดมันก็จะมีไฟวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ช่องเสียบไมค์นะครับมีให้หนึ่งตัวนะครับผมแต่ว่าไอ้ไมค์ที่มากับตัวของลำโพงพวกนี้ครับมันจะจูนให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เปิดไมค์นะครับมันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสองตัวนี้นะครับไม่ต้องไปต่อสายนะครับ เป็นไมค์ที่แบบไร้สายนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นที่สำหรับในการ ชาร์จไฟนะครับเสียบปลั๊กไฟค้างไว้นะครับแล้วก็ชาร์จไฟได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวแรกนะครับตัวแรกตัวนี้นะครับก็คือตัวไมโครโฟนนะครับ เปิดปิดเสียงไมโครโฟนนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ตัวที่สองเป็นตัว ECHO นะครับของไมโครโฟนนะครับตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือเสียงแหลมนะครับของตัวลำโพงนะฮะของตัวลำโพงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ปรับเบสของตัวลำโพงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอการ เพิ่มแล้วก็ลดเสียงนะครับของลำโพงนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเห็นว่า ด้าน ช่องบนสุดนะครับ ที่เขียนว่า ที เอฟ card ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่เมมนะครับ ใส่เมมถ้าในเมมเนี่ยมีเพลงพวก เอ็ม พี สาม อยู่นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ไอ้ ที เอฟ card ก็คือการ์ดเดียวกับพวกที่ใช้กับพวกกล้อง ติดรถยนต์นะครับ การ์ดเดียวกันนะครับ ก็ใส่เพลงเข้าไปนะครับ หน้าตาจะแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ ถ้าเรามี เอ็ม พี สาม นะครับ อยู่ในช่อง ยู เอส บี ก็ สามารถเสียบเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ พอเสียบเข้าไปมันจะเล่นให้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการ เสียงจากข้างนอกเข้ามานะครับผม ต่อมานะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่มต่างๆนะครับ ที่เอาไว้ control ในส่วนของอที่ตัวเล่นในส่วนของพวกการ์ดต่างๆ มันจะเป็น ที เอฟ card มันจะเป็น ยู เอส บี ตัวนี้นะครับผม นะฮะมันจะเป็น ถอยหลังนะครับ เล่นนะครับ เดินหน้านะครับ แล้วก็อัดเสียงนะครับ อัดเสียงได้ด้วยนะครับ เวลาร้องเพลงนะครับนะครับ พออัดเสียงปั๊บมันจะไปเก็บไว้ในช่องของ ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็มีไมโครโฟนตรงนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันหลักๆในการใช้งานนะครับผม อ่าทีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงที่บอกว่า ขนาดทั้งหมด และขนาดของลำโพงเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งเบสค่อนข้างจะหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่า เสียงดีหรือเปล่านะครับผม อันนี้แต่ว่าวันนี้เราจะทดสอบเฉพาะในส่วนที่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีเพลงที่อยู่ในพวก ยู เอส บี แล้วก็ เอส ดี เอ่อ พวกการ์ดนะครับ จะใช้แบบต่อเข้ากับมือถือแล้วก็เล่น แบบไร้สายเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้เราจะมาทดสอบในส่วนของไมโครโฟนนะครับ อ่ะนะครับไมโครโฟนนะครับ มันจะ อยู่เสียบมาให้แบบนี้นะครับ ก็แค่อ่าดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้ากลับด้านปั๊บนะครับ ออกมาปั๊บอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไมโครโฟนนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ออกมาครับ นี่ครับ นี่คือไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนนะครับ มันจะเชื่อมต่อเข้ากับตัวลำโพงอยู่แล้วนะครับ วิธีการก็แค่ หมุนนะครับนี่ครับ ตรงนี้หมุนแล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไปนะครับ หมุนตรงนี้แล้วก็ถ่านสองก้อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็เปิด นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็แค่เปิดไมค์นะครับ แล้วก็ ทำการเพิ่ม เสียงของ ไมโครโฟนตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับลำโพงนะครับ All in One ตัวนี้นะครับ ผมว่าการใช้งานจะดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็อยู่ที่รวมค่าส่งแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยสาม บาทนะครับ วันนี้สั่งจาก Lazada มานะครับผมก็มาดูซิครับว่าจะใช้งานดีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูเลยกันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการ ชาร์จไฟนะครับ พอได้จาก ร้านค้ามานะครับ จากโรงงานมาเนี่ยนะครับ ก็มาลองเปิดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีแบตในตัวอยู่แล้วนะครับ นะฮะ อ่า โอเคครับ อันนี้ก็ยังมีไฟมานะครับ เหมือนจากโรงงานก็มีชาร์จมาอยู่บ้างนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ไฟ LED นะครับ ตัวตัวบนเปิดปิดนะครับ ตัวล่างเปิดปิดไฟนะครับ อ่า ก็คือไฟตัวนี้นะครับ ถ้าเราปิดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ไฟก็จะหยุดนะครับ อันนี้เผื่อไว้ในกรณีที่เราอยากจะประหยัดไฟนะครับผม ประหยัดไฟไม่ให้แบบว่าพอใช้แบตเตอรี่แล้วเนี่ย ถ้าเปิดไฟตัว LED อาจจะเปลืองนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ กรณีนี้ผมเปิดไฟไว้แล้วกันนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม อ่า นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามตัวสวยงาม สวยงาม สวยงาม นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ กับมือถือนะครับ แบบบลูทูธนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่า ไปที่มือถือเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ iPhone อยู่นะครับ นะครับ ก็ จาก การค้นหาบลูทูธนะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ ชื่อว่านี่นะครับ บี เอส Speaker นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า อันนี้คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ขึ้น Connected เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็มาทดสอบการใช้งานเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปที่ ไปที่ YouTube แล้วกันนะครับ อ่า ฮึบ อ่า นี่เลย
ช่วยให้ลูกเลิกติดโทรศัพท์มือถือ
อ่า อันนี้โฆษณาอยู่นะครับ ลองเลย นี่ครับ อ่า ทีนี้ เชื่อมต่อเรียบร้อยเพลงมานะครับเราลองเร่งเสียงกันดูดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่แค่เลเวลหนึ่งนะครับ อยู่แค่เลเวลหนึ่งนะครับ ผมจะเร่งเสียงเลย ดูนะครับ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
ไงนะครับ เสียงเบส
การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมา
โอ้โหเสียงดังมากนะครับ เมื่อกี้ผมไปเร่งที่มือถือนะครับ
พระอาจารย์แก้ว
พอดีว่าตอนแรกเสียงยัง
หลวงพ่อองค์ใหม่
ไม่
สานต่อ
แรงเพราะว่าไป ลดเสียงที่มือถือนะครับแต่พอเร่งเสียงจากมือถือแค่นั้นแหละโอ้โหสุดยอดมากนะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวมาค่อยเร่งเสียงหน่อยนะครับ
รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก
โอ้โห
บันดา
เสียงนี่กระหึ่มมากเลยนะครับ
สิ่งที่
เสียงกระหึ่มมากเลยนะครับเพราะว่าแค่นี้ยังเปิดไม่สุดเลยนะครับแต่รู้สึกว่าแก้วหูจะไม่ไหวแล้วนะครับ
แค่คิดให้ผ่า น ผู้ฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
เปิดยังไม่แบบว่า ยังไม่สุดนะครับ ยังเหลืออีก เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเสียงแบบ
ฐานะ ที่ยังล้มป่วย
เสียงแบบ
พ่อ
ดังมากนะครับผม
ไว้
นะครับ
ชี้ทา
นะครับมาดูตัวเบสนะครับ อันนี้คือปรับเบสสุดแล้วนะครับปรับเบสสุดแล้ว
ง
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโสคุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
อืม นะครับ อันนี้คือปรับเบสนะครับเบสสุดนะครับ อันนี้ลดเบสลงมานะครับเบสจะไม่มีเบสนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือ
ตั้งนะโมสามจบ
เสียงแหลมนะครับ
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
อันนี้ปรับเสียงแหลมสูงสุดนะครับอยู่เลเวลหกนะครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อ
อันนี้
มือขวา
เบสเลเวลหกแหลมเลเวลหกเหมือนกันนะครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบ้าน
อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์นะครับ เป็น อ่ะนี่เพลงนี้แล้วกันนะครับ ดูซิไมโครโฟนมันอยู่ใกล้กันไปนะครับผมก็อาจจะ มีเสียงหอนนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะดูจากตรงนี้นะครับลำโพงก็
ฉ่ำ glow กระจ่างใส
ใช้งานได้นะครับแต่ผมว่าก็ยังไม่ ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าก็เข้าใจแหละครับว่ามันน่าจะเป็นของแถมมาจากโรงงานนะครับแต่ว่าสิ่งหลักๆเลยนะครับผมว่า ตัวเครื่องเสียงตัวลำโพงเองจริงแล้วเนี่ย ใช้ได้ดีเลยนะครับใช้ได้ดีเลย นะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมว่ามันก็คือเราซื้อมานะครับเพราะว่าเราเอามาใช้ในส่วนของเปิดเพลงเปิดอะไรเงี้ยนะครับไมโครโฟนเนี่ยผมว่ามันเป็นของแถมนะครับเราก็อาจจะมีไมค์ที่ดีกว่านี้นะครับเอามาใช้นะครับเพราะว่าเขาก็มีตัวแจ็คมีอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่านี้ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไรนะครับจริงๆเพราะว่าตัวผมเองซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้ต้องการไมค์นะครับผมเห็นตัวนี้แล้วมันรู้สึกว่าเออมัน มันสวยดีนะครับแล้วก็ตัวได้ตัวสิบสองนิ้วเลยนะครับก็คือตัว ตัวลำโพงขนาดสิบสองนิ้วซึ่งสิบสองนิ้วเนี่ยถ้าดูจาก ในพวก Lazada เนี่ยมันคือมันใหญ่สุดแล้วอะครับมันจะมีอยู่แปดนิ้วกับสิบสองนิ้วนะครับถ้าแปดนิ้วนี่คือไม่แนะนำนะครับเสียงตัวเบสเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเบสกระหึ่มเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดสิบสองนิ้วนี่คือเนื่องจากว่าเราได้เสียงที่มันดังมากแล้วเนี่ยเราก็ยังได้เบสที่มันหนักด้วยนะครับเบสจะหนักมากนะครับเท่าที่ฟังเมื่อกี้นะครับคือเสียง ค่อนข้างโอเคเลยนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ขนาดใช้ผ่านบลูทูธนะครับ นะครับอันนี้ ยู เอส บี เนี่ยเราก็ยังใช้ได้อีกนะครับแต่เราไม่ได้ใช้นะครับเพราะส่วนใหญ่จริงๆแล้วผมเชื่อว่า หลายๆท่านนะครับก็คงไม่ได้เอามาเสียบ ยู เอส บี นั่งฟังนะครับก็คง ต่อผ่านมือถือดู YouTube นี่แหละครับซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ผมรีวิวจากการใช้บลูทูธเนี่ยน่าจะถูกใจกับทุกๆท่านนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีเลยนะครับเสียงนี้ดังกระหึ่มเลยครับพอๆกับการใช้ ยู เอส บี เลยนะครับผมก็ เชื่อมต่อง่ายนะครับเชื่อมต่อง่ายนะครับก็คือเปิดขึ้นมาก็เจอ ยู เอส บี เจอบลูทูธเลยนะครับเพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยถ้าไปซื้อมานะครับก็คือบางทีกว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้นี่นานมากเลยนะครับอันนี้ใช้เวลาแค่ไม่ถึง ห้าวินาทีนะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ง่ายๆมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมี password อะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับคือจริงๆตัวนี้ครับมันมีแบตเตอรี่ในตัวผมคิดว่า น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับในการเคลื่อนย้ายนะครับไปฟังตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเรานั่งฟังเพลงกินเหล้าอะไรเงี้ยอาจจะ มันไม่จำเป็นจะต้องว่ามีไฟฟ้านะครับแล้วก็ไปนั่งที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็ฟังเพลงสบายๆไปนะครับเพราะว่านะครับที่สำคัญเลยครับโอ้โหมี ที่ จับเหมือนจับกระเป๋าเลยครับมีล้อลากนะครับสุดยอดนะครับตัวนี้นะครับขนาดก็ นี่เลยนะครับ ใหญ่พอดีนะ ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากอะครับ แล้วก็ คือขนาดกำลังดีอะครับ ประมาณสัก ประมาณสักหกสิบหกสิบเซนประมาณเนี้ยครับ หกสิบเซนกำลังดีเลยนะครับ ความสูงนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็สวยมีไฟด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้จะอธิบายไงอีกแล้วครับ ผมว่ามันมันใช้ดีอะครับ ตัวนี้คุ้มค่านะพันกว่าบาทเนี่ยนะครับ ที่ซื้อมานะครับ ผมว่า ดีเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ผมไปซื้อไว้แล้วกันนะครับ ไว้ข้างล่างให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูแล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมว่าตัวนี้เหมาะสมนะครับ เทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ จะได้สั่งเร็วๆ จะได้ทันใช้สงกรานต์นะครับ <laughs> นะครับผมก็ ก็มีแค่นี้นะครับในการรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับ เพิ่งได้มานะครับ อันนี้ใช้เองนะครับ ไม่ได้เอามาขายนะครับเพียงแต่ว่าเห็นว่ามันมันใช้ดีนะครับ น่าจะรีวิวให้กับทางร้านดูบ้างแล้วกันนะครับ เพราะว่า ทางร้านเองก็เอามาใช้เองนะครับ ไม่ได้เอามาขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะซื้อตามนะครับนี่ก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยครับ ด้านล่างนะฮะก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รับรองคุ้มค่าครับ เอาไปใช้โอ้โหนั่งกินเหล้าจิบเบียร์สงกรานต์นะครับ รับรองสุดยอดนะครับ เต้นสงกรานต์สุดยอดจริงๆ เครื่องนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ